โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Beast Force ซึ่งมีอัปเดตเมื่อ4ทุ่มที่ผ่านมานี้นี่เองนะฮะ เสียงคลิปนี้ก็จะเป็นอัดลงน่าจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตนะซึ่งเป็นสรุปคร่าวๆที่ผมรู้และผมได้เจอมาในแมปนี้นะครับผมซึ่งมีอะไรมาบ้างที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อะไรที่มันมาใหม่บ้างนะฮะก็จะพาไปดูกันซึ่งจริงๆผมก็ดูไม่หมดหรอกครับถ้าพลาดอะไรตรงไหนไปเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะผมก็จะมาเสริมเติมแต่งให้เต็มให้ครบกันเลยนะฮะส่วนคลิปนี้มาเรามาเริ่มคร่าวๆกันก่อนเลยสิ่งที่เข้ามาใหม่นะฮะในอัปเดตนี้ก็จะเป็นนี่นะผมถังอันนี้นะผมเนี่ยถัง100นะเอาไว้เก็บพวกซากไคจูนะไม่รู้ว่า เอาไว้ทำ quest หรืออะไรอะไรพวกนี้แน่ๆนะผมก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคส่วนในที่ craft นะผมก็จะมีตัวของ GS 3 3305นะผมเป็นอาวุธของหัวหน้าหน่วยที่1นะผม น่าใช่นะครับนี่ของ narumi นะครับผมอาวุธของ narumi ซึ่งน่าจะโกงเดี๋ยวผม ก็จะทำคลิปแยกอีกทีนะฮะนี่โอ้โหน่าทำมากเลยแล้วก็อันนี้ blade นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเอามาใช้แยกได้หรือเปล่าหรือเอามา craft ได้แค่ craft แล้วก็เอามาเป็นวัตถุดิบของตัว GS 33305 นี้นะครับ ส่วนอันอื่นก็ยังไม่มีนะครับซึ่ง ตัวปืนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องไป craft กับเจ้าตัวของ NPC เองนะครับผมในนี้ไม่มีนั้นก็แปลว่าต้องเป็น NPC นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ตัวของเต็นท์นะผมแต่ละเต็นท์ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะผม2เต็นท์นะตอนแรกมี2เต็นท์แล้วก็สลับตำแหน่งนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวนี่ตรงตัวยายนะผมยายในดันนะ มาอยู่ในนี้ <laughs> นะซึ่งก็เป็นตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยกว่าเดิมนะ อะไรเนี่ยอันนี้ก็อันนี้เยอะนะผมก็อย่างละกันนะครับ ตัวฝึกของเราก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ แค่ย้ายจุดเฉยๆนี่น้อง พลทหารของเราที่จะช่วยมือใหม่ในการฝึก stat นะครับนี่อันนี้เลยนะครับผมก็ sweeper unit นะครับเราลองคุยดูซิว่าจะมีอะไร นะครับเขาจะเป็นcombat zone นะครับ you want to enter the combat zone sweep unit yes you are sure คุณแน่ใจเหรอคุณจะไม่สามารถ แปลงร่างเป็นไคจูได้อะ Well the benefit you have sweeping unit you can collect more beast parts collect อ๋อ เราสามารถนะครับผม เก็บพวกวัตถุดิบพวก ชิ้นส่วนของไคจูเนี่ยได้มากขึ้นนะครับถ้าเราอยู่ในตัวของ sweeper นี้นะครับ sweeper unit พวกเก็บกู้ซากไคจูนะแต่เราจะไม่สามารถแปลงร่างเป็นไคจูได้แล้วก็นะครับเอาไปสักหน่อยแล้วกัน แต่เราสู้ได้ใช่ไหมนะครับน่าจะสู้ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาอาวุธไปนี่เราใส่ชุดละ นะโอ้ก็ดูเฟี้ยวขึ้นมาแต่มันก็ชุดมันไม่ได้เท่นะครับ แต่ลองไปดูหน่อยนะครับนี่เอาอาวุธเอ้ยมันต้องเอาถังไปเหรอ นั่นเอาอาวุธ งำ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 เราแปลงร่างเป็นไคจูไม่ได้ด้วยสิ โอเคก็ เราอาวุธ <laughs> เราเอาอันนี้อะไรคือปล่อยข้าวสารอะไรอันนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้นะซึ่ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ว่า เป็น clan หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง benefit during transform the into kaiju ถ้าเราเลือกอันนี้นะผม damage ของเรานะที่ทำกับมนุษย์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ถ้าเราเลือกอันนี้นะผม benefit from human damage ที่เราทำใส่ไคจูจะมากขึ้นอันนี้ก็เหมือนเลือกฝั่งไหมฝั่งมนุษย์กับฝั่งไคจูนะครับ ฝั่งล่าไคจูกับฝั่งไคจูนะ ก็ผมอันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยวลองเลือก อ๋อนะครับผม อย่างแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมมาสรุปอัปเดตคร่าวๆเลยคือแบบคร่าวๆจริงๆอ่ะ นะฮะส่วน Combat Zone ก็ไปที่ตะลุงคนนี้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่เราลองไปดูซิว่าไอ้ระบบเก็บซากเนี่ยเรา เฮ้ยแล้วเราเข้ามีแอนิเมชันอย่างนี้ด้วยนะฮะอันนี้น่าอยู่ที่ rank นะ หรือว่า division ก็ไม่แน่ใจ นะครับนี่เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะนะครับผมข้างในนะ ข้างในเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ นี่มีตรงนี้ด้วยนะครับผม เฮ้ยแล้วถ้า ตีโอ้ยเฮ้ย ผมให้อ่ะ <laughs> ผมถือถังมาตีทีเดียวเลยอ่ะ ก็ตาม stat อะนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรนะครับมันมีขึ้นบอกเลยอันนี้คือบอสหรือเปล่า หรือตำแหน่งที่เรามาเก็บอ๋อตำแหน่งที่เรามาเก็บซากนะฮะเฮ้ย fortitude เราเริ่ม10เลยเหรอ Collect beast part at so much เอ้า เฮ้ยถ้ามีคนเก็บไปคือจุดก็จะหายไปเหรอครับ เฮ้ยอันนี้ไม่แย่นะเนี่ยเฮ้ยยาแย่ของเรา นายไม่ได้ดินาย ฮัลโหลนายไม่ได้ดิ โอ้ยโอ้โห ตีตีตีอุ้ยบอสทั้งนั้นเลยนี่โอ้โหโอ้ยโอ้ยแย่ละเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยฮิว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  โอ้ยโดนตีโดนตี โอ้ย ว้าย ตีตีนะผมตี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 แล้วโหปืนผมไม่ได้ฟาร์มเลยไง โอ้โหว่าแล้วทำไม แย่ละอันนี้เอ้ยตีนี่ตีอย่า stun อย่า stun นานอย่า stun นานฮัลโหล ตีตีตี ตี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  โอเคนะผมเก็บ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  เก็บกด F เก็บเราก็เก็บซากไปเลยนะฮะ นี่นะผมระบบเก็บซากใหม่ เก็บมาปุ๊บโอเคเราได้อะไร beast eye ซึ่งเรามีซึ่งผมมีครบ ผมมีมันตันแล้วอะดิเฮ้ยอ่ะโอเคอุ้ยอ๋อจุดนี้มันต้องเอาไอ้นี่มาตีนะครับผมซึ่งจริงๆผมไม่ต้องเอาถังมาก็ได้ปะ ใช่ปะ หรือมันช่วยอะไรไหมถังเนี่ย แล้วกด V ป่ะ cannot that ไม่ได้ด้วย มันคืออะไรอันนี้ เราลองตีหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆผมโหน่าจะฟาร์ม stat ปืนนะไม่ได้ฟาร์ม stat ปืนแล้วโอ้ยโอ้ย ผมว่าเก็บกล่องก่อนดีกว่า นะครับ โอเค เก็บกล่องก่อน ไม่มียาเอายามีเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีแล้วโดนตีแล้ว ตีไปนะครับตีไป โอ้ยผมโดนใครยิงไม่รู้ ตีไปก่อน คันเล็ก3โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยตายเลย เอ้าเรียบร้อยเลย โอ้โห ผมว่าผมไม่ได้ละผมต้องใช้อาวุธ ผมต้องใช้อาวุธโดยด่วนโดยด่วนอันนี้ไม่ได้ไม่ได้จริง นะครับเราลอง เดี๋ยวเราลองเลือกไอ้นี่ดูไหมนะครับไอ้ตรงนี้นะ โอ้ยแล้วเพลงเปิดมาด้วย โอเคสรุปอัปเดตผมจะแปลกๆหน่อยนะครับ <laughs> เหมือนมาผมก็มาดูด้วยแหละอันนี้ไคจูเอาใส่ไคจูดิ confirm อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ High armor ถ้าเราเรื่องนี้เราจะมีชุดอ๋อ ถ้ากดแล้วมาจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ P alpha version more passive will unlock the future อ๋อจะ unlock ในอนาคต ตอนเลือกมานี้อ๋อเราจะเป็นพวกไอ้นี่ไง buff เสริมน่าจะเป็น buff เสริมของฝั่งมนุษย์นะครับพวกชุดกงชุดเกราะพวกอาวุธอะไรพวกนี้ส่วนไคจูก็น่าจะเป็น buff ของฝั่งไคจูนะเดี๋ยวผมมาเลือกไอ้นี่ก่อน เลือก ไอ้เก็บไอ้วัตถุดิบเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอาวุธนี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันหายังไงเดี๋ยวมาสอนหาอีกทีแล้วกันนะครับส่วนนี่ นะครับอาวุธครับปืนคู่นะครับน่าจะอยู่ตรงนี้ไหม NPC ตัวนี้ครับปืนคู่ น่าจะได้แล้วนะ นี่ครับ Dual Pistol กูลักอ้าวยังเหรอ Mission Nothing ยังไม่มีอะไรเหรอ อาจจะยังไม่มานะฮะนี่แล้วก็ตัวของ NPC ของ narumi นะครับนี่ อุ้ยโคตรจะเท่เลยตอนแรกผมไม่ใช่อย่างนี้นี่ แต่เท่จริงนะครับนี่ ถ้ามาคุยเขาให้ craft ได้หรือยัง จีว่า บูปินหนึ่งโหต้องจ่ายไอ้นี่ด้วยนะครับ 1,000 สเลเลยนะ ซึ่งผมยังไม่มีนะตอนนี้ นะครับน่าจะยังไม่ถึง โอเคนะฮะเราไปลุยกันต่อข้างในนะผม Combat Zone นะ ซึ่งตัวสุคุนะก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว มัน ผมยังไอ้นี่อยู่ถ้าใช้อาวุธมันจะเก็บได้ไหมน่าจะได้ดิมันต้องได้ดิ นะครับแล้วก็จะไปพาตัวข้างในเพิ่มด้วยนะ นี่พอเป็นฝั่งมนุษย์ก็จะขึ้นอย่างนี้เลย โอเคผมมาเกิดตรงไหนเนี่ยนี่ก็จะเป็นจุดเกิดของเรานะซึ่งโอ้ แผนผังเมืองใหญ่ขึ้นไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต้องใช้อาวุธละนี่ตีไป เฮ้ยอ๋อคนนะตรงนี้อันนี้คนปึ๊บปึ๊บ quest ตรงนี้ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะไปส่งคนนะ แต่ว่าเริ่มมีเมืองมีตึกแล้วนะครับเยอะขึ้นนะ จุดเก็บซากนะครับซึ่งถ้าผมไม่มีถังเนี่ยไม่น่าจะเก็บได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ซึ่งบอสพวกนี้มันก็โอ้โหโกงไง ถ้าผมไม่ใช้หมัดพวกนี้ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงเลยนะครับ มาปั๊บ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 โอเค เราลองดูสิแล้วก็เก็บได้นะครับอันนี้ก็เก็บได้นะซึ่งน่าจะอยู่ที่ชุดนะถ้าแค่เลือกชุดมาก็น่าจะทำได้แล้วนะครับผม นี่ เราก็เก็บไปนะ ไม่ต้องเอาถังมานะครับหรือถังนี่มันช่วยอะไรผมก็ไม่แน่ใจนี่ beast stomach เอ้ย beast stomach คืออะไรอะ ตีโอ้โหขี้แรงแรงแรงมาก อุ้ยแล้วผมโดนพุ่มเอาหายนี่ไง weapon part อุ้ย มันทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลยเนี่ยนะครับนี่คือฟาร์มจุดตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเราเก็บตัวชิ้นส่วนไคจูไปแล้วเนี่ยมันก็จะ หายนะผมโอเคมันถ้ามันยังอยู่ก็คือจะยังสามารถทำต่อได้อันนี้ไงก็ยังทำต่อได้นะครับเอาจริง ก็จะเกิดบอสนะผมตรงจุดนี้จะเสกบอสแบบมาเยอะเลย ตบนะผมขี้ติดตบติดขี้ตบติดขี้นี่เราโอ้โหแล้วก็ตีไป อ้าวตายเลยคนนั้น เรียบร้อยเลย ผมไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อนๆนี่ตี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 ไปนะฮะโอเค drop แล้ว เราก็เก็บ You collect beast part as much you can โอ้ beast liver มีอะไรมาโอ้ไอชิ้นส่วนอะไรใหม่ๆเพียบเลยฮะ เดี๋ยวเราลองดูหน่อยสิว่าในกระเป๋าเราเนี่ยมันมีอะไรมาบ้าง ผมเห็น beast อะไร beast part beast อะไรเต็มไปหมดเลย นี่นะครับผม beast stomach ไส้เหรอ แบบ กระเพาะอะนะ beast liver beast ตับมีตับ มีอะไรอีกโอ้โห เยอะแล้วครับอันนี้เริ่มเยอะแล้วผมว่า นะครับโอ้โห โอเคเมืองก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวผมพาดูนะว่าตรงนี้มัน แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนไม่มีขอบเขตนะครับก็ยังมีขอบเขตอยู่นะ นี่มีจุดตรงนี้ซึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับยังโล่งๆอยู่อาจจะเป็นจุดเกิดบอสหมายเลข10นะ ครับอาจตอนนี้บอสอาจจะเกิดเป็นจุดๆแล้วนะครับอาจจะไม่เกิดมั่วนะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย นี่ก็เป็นโรงเรียนโอ้ คุ้นๆนะเนี่ย โรงเรียนคุ้นๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอ้บอสเกิดนะครับผมเป็นสัญลักษณ์บอสเกิดนะ ตรงนี้ทางออกป่ะ อันนี้ talk a lot unit division อ๋อ อันนี้ไปหาบอสข้างล่างนะครับ น่าจะใช่นะ นี่ไง นะไปหาบอสข้างล่างก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมออกก่อน ยังไม่ได้มาไอ้นี่นะครับ ยังไม่ได้มาดูบอส โอเค ตรงนี้ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ มีตรงนี้ มีอะไรหรือยังครับกล้านะผมที่ตอนนั้นให้ quest red one red one โอเค ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ จุดออกน่าจะอยู่เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด จุดออกมันเคยอยู่ตรงนี้อ้าวมันกลายเป็นอะไรไปแล้วนะครับ เอาจริงผมต้องมาเก็บซากอีกให้ครบนะครับน่าจะออกได้นะอ๋อนี่ไงทางออกน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ทางออกอยู่นี่นะ ซึ่งจะอยู่ในเมืองแล้วก็มีเนี่ย ทางกำแพงสีเหลืองๆล้อมรอบนะครับโอ้ผมสรุปอัปเดตนานอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มาสรุปคร่าวๆซึ่งคร่าวๆก็คร่าวนานนะ นี่มี quest 2อันไม่รู้ quest อะไรบ้างน่าจะเป็น quest ตีไอ้นี่นะครับ นี่ ตีเห็ด elite แล้วก็ quest ตัวเห็ดธรรมดา5ตัวใช่เลยนะครับนี่ เห็ด beast เห็ด elite 3ตัว quest ยังเหมือนเดิมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าราคาเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูตรงนี้มันน่าจะขึ้นได้นะครับ นี่มันจะดูได้เห็นมีคนบอกอยู่ นี่นะครับผมได้เงิน200นะฮะ weapon part weapon socket อุ้ยได้เงินน้อยลงมากเลยนะเนี่ยนะครับ โอ้นี่เงิน100โอ้โหแย่แล้วเราฟาร์มเงินกันแบบปกติไม่ได้แล้วนะฮะ ต้องดิ้นรนขวนขวายกันหนักเลยผมว่าฟาร์มมันตาเหลือกถ้าจะฟาร์มเงินนะ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนบอสก็เกิดอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่นนะ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้มาเท่านี้แหละครับมาคร่าวๆนะครับสรุปอัปเดตคร่าวๆโหอัปเดตมาสักดึกเลยนะฮะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไปละ